สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกัน สำหรับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้หยิบประเด็นข่าว นะที่ น่าสนใจแบบเบาๆนะแม้จะเป็นการเมืองบ้าง แต่ก็เอาแบบเบาๆสักนิดหนึ่งมาพูดมาเล่า นะครับ มา เขาเรียกอะไร เอามาแชร์ ให้แก่กันและกันที่เป็นแฟนๆรายการ แล้วก็พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านก็สามารถที่จะ เข้ามาแสดงความคิดเห็น นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ทักทายเข้ามานี่ก็บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีวันอาทิตย์กันนะครับ เอาบรรยากาศแบบสบายๆ ผมก็ขออนุญาตใช้ใส่เสื้อคอกลม แบบธรรมดาธรรมดา นะครับ เอาสาระมาคุยกัน ประเด็นที่ ผมว่า สื่อจำนวนไม่น้อยนะครับ แล้วก็เป็นกระแสอยู่ณเวลานี้คือกระแสของน้องอุ้งอิงหรือคุณอุ้งอิง นะคุณแพทองธารชินวัตร ที่ พรรคเพื่อไทยเปิดตัวคุณอุ้งอิงเนี่ยมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรค ด้านนวัตกรรม เพื่อเชื่อมโยง คนหลายๆรุ่นนะครับ เชื่อมโยงคนรุ่นใหม่ คุณหมอชลน่านก็มาเชื่อมโยงคนทั้งสามรุ่นหลายเจนนะหลายเจเนอเรชัน ก็กลับกลายเป็นว่า กระแสคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ เป็นกระแสที่แรงมาก ชนิดที่เรียกว่าประยุทธ์เนี่ยถึงขั้นบอกว่าไม่รู้จัก นะคือบอกไม่รู้จักคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นใคร นะความจริงก็คือรู้นั่นแหละครับ นะทำไมจะไม่รู้ล่ะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้ล่ะใครจะรู้อีกล่ะครับ รู้ลึกหรือรู้มากกว่านั้นหรือเปล่า หรือว่าแอบไปสอดส่องอะไรเขาหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย แต่ไปตอบว่าไม่รู้ ก็เป็นกระแสที่สังคมออกมาพูดและวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับคุณอุ๊งอิ๊ง นะวัยสามสิบกว่าปี กับประยุทธ์จันทร์โอชาหกสิบห้าห่างกันประมาณสักสามสิบปีนะ นะเปรียบเทียบกัน ว่าใครเหมาะที่จะเป็นนายก คุณอุ๊งอิ๊งจริงๆเขาก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะเป็นนายกนะครับ ไม่ได้ประกาศว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกนะคุณนี้ก็ยังบอกว่าเอาก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นนักการเมืองไม่ได้เล่นการเมือง แต่มาเป็นที่ปรึกษาพรรคเนื่องจากว่าดูแนวทางแล้วเนี่ยครับจะช่วยเหลือ พรรคหรือว่าจะนำพาพรรคในเชิงของนวัตกรรมต่างๆ ไปได้อย่างไร นะยังไม่ถือว่าเป็นนักการเมืองหรือจะเข้าสู่สู่การเมืองเต็มๆอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ กระแสวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเป็นลูก ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร นะเป็นลูกคนสุดท้อง นะก็กลายเป็น ฝ่ายตรงข้ามก็พยายามที่จะ discredit นะ discredit ต้องยอมรับนะครับว่ากระแส คุณอุ๊งอิ๊งที่พูดในเวทีการประชุมใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย ผมก็ยอมรับตรงๆเลยละครับว่าโอ้นะครับเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของน้องเขา แต่ว่าพูดได้ดีมาก สั้นๆง่ายๆ จากใจ แล้วก็เราในฐานะเป็นนักวิชาการแล้วก็ฟังได้นะครับฟังได้เลยอ่ะ คือฟังได้เลย นะยอมรับได้ว่าโอ้ยไม่ธรรมดานะในแนวคิดในวิธีคิด ก็คงไม่ใช่ผมคนเดียวละครับ ในซีกคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามพรรคที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามพรรคเพื่อไทย นะหรือแม้กระทั่งซีกเดียวกันเนี่ยนะครับก็ยังมีความรู้สึก ที่คล้ายๆกับที่ผมรู้สึกว่า คุณอุ๊งอิ๊งไม่ธรรมดา ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่กล้าโต้หรอกครับเพราะโต้นี่จะเสียมวยประยุทธ์จันทร์โอชาไม่กล้านะครับไม่กล้าโต้ฮะ ได้แต่บอกว่าเขาเป็นใครแต่เขาก็ตอบกลับถูกไหมฮะกระแสก็ตอบกลับ บอกว่าเอาจะไม่รู้จักได้ยังไงนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่รู้จัก คุณ แพทองธาร ทีนี้ปัญหาก็คือว่า วันนี้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มจะหยิบ ประเด็นหรือว่าเขาเรียกว่าไปขุดคุย เอามาเพื่อที่จะทำลายผมใช้คำว่าทำลายนะครับ นะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ซีกซีกเพื่อไทยเราต้องพูดกันตรงๆนี่แหละครับอย่าไปอ้อมค้อม นะคือมีอาจารย์ท่านหนึ่งกันแล้วกันไปขุดบอกว่าเนี่ย นะคุณนุ้งยิ่งเนี่ยนะครับสอบเนี่ยมีการอะไรนะ
เหมือนกับว่ารู้ข้อสอบก่อนอะไรตรงเนี้ยแล้วเขาก็ไปสอบแล้วก็จบมา คือคือไอ้เรื่องอย่างนี้ในเวลาการเมืองเข้ามาป๊บเนี่ยก็จะหยิบยกเรื่องที่ประเภทเรื่องวุฒิการศึกษาจำได้ไหมครับสมัยคุณบรรหารศิลปอาชา ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีสุดท้ายต้องหลุดตกไปนะครับเพราะอะไรไปบอกว่าคุณบรรหารศิลปอาชาเนี่ยนะครับ
อะไรนะ ไม่ใช่คนสัญชาติไทยมีปัญหาเรื่องการปลอมสัญชาติ <laughs> จนคุณบรรหารศิลปอาชาอยู่ไม่ได้พรรคที่ตีตอนนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ แต่สุดท้ายความเป็นจริงคือคุณบรรหารก็เป็นสัญชาติไทยนั่นแหละครับ ลูกหลานคุณบรรหารก็ยังเป็นรัฐมนตรีนะฮะ <laughs> ถูกไหมล่ะคือการตีครั้งเหมือนเดียวกันครับ คือผมมองว่าอย่างนี้การเมืองวันนี้ถ้าเราเล่นเราเล่นแบบสกปรกกันเกินไปนะครับมันไม่สร้างสรรค์ นะฮะไม่สร้างสรรค์ครับ คือถ้าจะชนะกันผมบอกแล้วว่าชนะขอให้ชนะเรื่องนโยบาย นะครับแล้วก็ชนะในเรื่องของนโยบายที่มันเป็นจริง และนโยบายที่สามารถปฏิบัติได้ พูดง่ายๆคือความเชื่อถือในพรรคการเมือง มากกว่าจะไปเข่นฆ่าหรือทำลายชื่อเสียงหรือว่าดิสเครดิตกัน แม้ปรินปและปารีณาแล้วก็ไม่เบา นะครับออกมาแซวเขา นะมาแซวเขาผมว่าถ้าเทียบปารีณากับน้องอุ๊งอิ๊งขออภัยนะครับปารีณาอาจจะเป็นสสเก่าแต่ปารีณาเทียบเขาไม่ติดหรอก <laughs> นะครับเรื่องครอบครัวเขาก็ประสบความสำเร็จ นะเรื่องท่องโลก นะแม้อายุจะน้อยกว่าแต่ผมว่าประสบการณ์ในการท่องหรือว่าการท่องคือท่องโลกนะครับคือการเรียนรู้เนี่ยเขาน่าจะเหนือกว่าในมุมผมนะครับคือจากการพูดเขามีวุฒิภาวะในการพูด นะเขามีวุฒิภาวะการพูดอันนี้ไม่ได้ชมนะครับนี่พูดจากใจแท้ๆเลย จากใจแท้ๆไม่ได้ไม่ได้คิดจะชมหรือไม่ชม แต่ว่าการพูดในประเด็นอย่างนี้ต้องพูดตามเนื้อผ้าที่เราได้พบได้เห็นในความรู้สึกของเราที่มันเป็นอยู่ หรือท่านผู้ชมคิดอย่างไรก็แสดงออกมาได้นะครับไม่จำเป็นฮะ อ่าคิดว่าเออน้องก็ใช้ได้นะถ้าใครได้ฟังคลิปหรือว่าได้ดูการพูดก็ต้องตอบว่าเอาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาพูดได้ดีคือดีไม่ดีประยุทธ์ไม่กลัวหรอกครับ <laughs> ประยุทธ์กลัวแสดงว่าดีถึงขั้นเลยไหมวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหลายเรื่องนะครับ เมาหมัดธรรมนัส ถึงขั้น เม่อลอยสะดุดโพเดียมเครียดหนักนะเห็นไหม ผมว่าโอ้โหแค่ปลายหมัดธรรมนัสเท่านั้นเองนะคือเมาหมัดธรรมนัส คือคนที่มีอารมณ์ เครียดแค้นอยู่ในใจนะหรือลึกๆอยู่ในใจแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ดังคิด ทำอะไรไม่ได้ดังหวัง ทำอะไรไม่ได้ดังสั่งเนี่ยนะ มันจะมีความเครียดครับเหมือนเราด่าหรือใครด่าเราอะโอ้โหที่มันโกรธที่สุดคืออะไรรู้ไหม เราอุตส่าห์ด่าแล้วยังไม่ด่าตอบอีกเฉยเนี่ยมันจะเจ็บลึก นะเจ็บลึกเจ็บนานประยุทธ์จันทร์โอชาก็เช่นเดียวกัน ตั้งใจจะเล่นธรรมนัสความจริงก็ไม่อยากจะพูดทั้งสองคนนี่นะธรรมนัสก็พ่อค้าแป้งนะครับผมไม่ได้เชียร์พูดตรงๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันเกิดขึ้นในที่การเมือง ก็จำเป็นต้องเอามาพูด ประยุทธ์จันทร์โอชากันผมก็ไม่ได้เชียร์หรอกพูดตรงๆนี่แหละครับ เพราะที่ไม่ได้เชียร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องชอบไม่ชอบแต่มันไม่เห็นผลงานมันไม่เห็นอะไรเลย อยากจะพูดอะไรก็พูดใช่ไหมเห็น น้องลิซ่าไหมล่ะ เรื่องที่จะเอาน้องลิซ่ามา เคล้าดาวอ่ะ คุณไม่รู้ได้ไงเป็นนายกรัฐมนตรี ว่าการที่จะเอาดาราศิลปินที่เขาเป็นระดับโลกไปแล้วเนี่ยเอามาแสดงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่โทรไปกริ้งแล้วเขาจะมาเขาต้องมีคิวงานเขาต้องมีอะไรต่างๆนะบางคนออกมาแซวหนักก็บอกโอ้ย คุณลิซ่าเขาไม่มาหรอกเขาชูสามนิ้วเขาว่างั้นนะครับพูดง่ายๆเขาไม่สนับสนุนเผด็จการ เขาไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจหลายคนก็เอามาพูดอย่างนั้นนะครับแล้วก็เอาภาพชูสามนิ้วมาให้เห็นก็ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งสิ้นแหละครับทุกอย่างเป็นไปได้คนไม่อยากมายังไงก็ไม่มาแต่สำคัญก็คือในในงมหลักการคือว่าการจะไปประกาศการจะไปพูดอะไรอย่างเป็นทางการโอ้เสนองบประมาณหกร้อยล้านผ่านคอรอมอ โอ้ยเขาจะมาจัดงานเอาไปเอามาเขาไม่มาก็หน้าแตกเพราะอะไรเพราะคุณไม่ ไม่รู้จักการประสานงานคุณเข้าใจว่าคุณเป็นทหารคุณจะสั่งใครก็ได้สั่งใครมาสั่งใครไปก็ได้มันเช่นเดียวกันล่ะครับ นะเพราะฉะนั้นมุมอย่างนี้ผมจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าจะไปเทียบหลักการผมดูคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดแค่ครั้งเดียวนะครับวันก่อนเนี่ยผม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 บอกตรงๆผมเออผมชื่นชมว่าใช่เลย เอาพูดกันตรงๆเลยครับ อยู่ที่ว่าน้องเนี่ยนะจะ ใจสู้ขนาดไหนผมก็เชื่อว่าใจสู้นะครับไม่งั้นไม่ประกาศตัวมาอย่างนี้หรอกครับ นะว่าการเข้ามาอย่างนี้ต้องยอมแบกรับนะฮะ แบกรับอะไรต่างๆที่จะขุดคุยจริง หรือไม่จริงก็ไม่รู้ล่ะครับแต่แน่นอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสู้เรื่องความสามารถไม่ได้ นะพูดง่ายๆสู้เรื่องวิชั่นเขาไม่ได้ก็จะสู้ในการทำลาย เหมือนกันครับ เหมือนกับการเมืองที่ผ่านมาสู้ไทยรักไทยไม่ได้ ถูกไหมเผด็จการสู้ไทยรักไทยไม่ได้นะครับ สุดท้ายปรากฏว่าก็สู้โดยวิธีไงว่ายุบพรรคไทยรักไทยซะเลย เหมือนกัน คือสู้เขาไม่ได้ก็ใช้กำลัง หลังจากนั้นมา ยุบไทยรักไทยเขาก็ตั้งพรรคเป็นพลังประชาชน ยึดอำนาจ สู้เขาไม่ได้อีกพลังประชาชนชนะอีก ก็ใช้กำลังก็ยุบพรรคพลังประชาชนกลายมาเป็นพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันอันนี้พูดกันตามเนื้อผ้านะครับพูดกันตามเนื้อผ้า ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลักการเดียวกัน วันนี้พรรคเพื่อไทยแต่เดิมเนี่ยก็ต้องยอมรับเอ๊ะเขามองว่าจะเอาใครมาเป็นโดดเด่นเนาะนะครับในกลุ่ม หนุ่มๆสาวๆนะเจนใหม่ นะครับก็พอได้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาก็แน่นอนครับกระแสวันนี้โอ้โหนะครับ คุณไปดูเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram สื่อแทบทุกสื่อ ล้วนแล้วแต่มีภาพน้องอุ๊งอิ๊งทั้งหมด และโดยส่วนใหญ่นะครับผมพยายามอ่านๆดูเขาก็ลึกๆเขาก็ ก็ก็ยอมรับว่าเออนะครับการที่พรรคเพื่อไทยนำ คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยนะครับมันทำอะไรที่เป็นสีสันนี่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แรกนั่นเองของพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เอาเรื่องวุฒิการศึกษา ของคุณแพทองธารหรือน้องอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเอามาเพื่อที่จะทำลายกันเนี่ยผมว่าไม่แฟร์นะ อันนี้ไม่ได้ปกป้องเลยทั้งสิ้นนะครับพูดไม่แฟร์คือเขาจบถึงปริญญาโทเอางี้ดีกว่าเอาประยุทธ์จันทร์โอชาไปคุยกับน้อง บดีเบตกับน้องแพทองธารแม่ประยุทธ์ชาอายุหกสิบห้า หกสิบหกแล้วเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีมาเจ็ดปีแล้วเนี่ยนะครับ ลองดีเบตกับน้องเขากล้าไหมล่ะประยุทธ์จันทร์โอชากล้าไหม นะครับไม่กล้า คอยดูเถอะนะครับรับรองตายกลางเวทีเหมือนกับสะดุดโพเดียมเลยทีเดียวล่ะหัวขมำเลยล่ะถ้าขืนเอาประยุทธ์จันทร์โอชาไปดีเบตกับน้อง แพทองธารเนี่ยประยุทธ์หัวขมำพอๆกับสะดุดโพเดียมเลยผมจะบอกให้ <laughs> ไม่กล้าหรอกครับ นะไม่กล้าหรอก นะเพราะฉะนั้นการส่ง คนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับหรืออาจารย์บางคนที่แหมไปขุดคุยเรื่องวุฒิการศึกษา นะฮะเอาเรื่องอย่างนี้มามาฆ่ากันนี่ผมไม่เห็นด้วยนะนะครับไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับอย่าไปใช้วิธีการทำลายตัวเองอยู่ฝ่ายตรงข้ามถ้าอยากจะชนะเขาก็แข่งกันด้วยฝีมือครับ ด้วยความรู้ความสามารถ นะด้วยความเป็นไปได้ ต่างๆนานาอันนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ คือใครก็ได้ท่านผู้ชมครับ นะหนึ่งผมมีเงื่อนไขได้หนึ่งเป็นนักประชาธิปไตย นะครับใครก็ได้ครับหนึ่งเป็นนักประชาธิปไตยสอง นะครับจะรวยหรือจะจนไม่เกี่ยวฮะ ขอให้มีวิสัยทัศน์มีความรู้ความสามารถ สามารถนำพาประเทศนะครับ ไปสู่อนาคตที่ดีได้ไม่ใช่จมปักจมจ่อมอยู่อย่างทุกวันนี้ล้าหลังถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนี้ จะต้องเดินไปข้างหน้าภายใต้กระแสโลกที่เขาเคลื่อนไปไกลแล้ว แต่ประเทศไทยยังอยู่ในการสืบทอดอำนาจอยู่เลยอันนี้ไม่ได้ครับ ใครก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ จะรวยจะจนจะเป็น แพทองธารหรือจะเป็นใครก็ได้ครับหมอชลน่านหรือจะใครก็ได้ครับ แต่ต้องหรือใครก็แล้วแต่นะฮะพรรคใดก็แล้วแต่ ขอให้อยู่ในซีกประชาธิปไตยเป็นอันดับหนึ่งก่อน และ ถ้าจะมาเป็นต้องสามารถ สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยได้ว่าถ้าคุณมาเป็นแล้วคุณสามารถนำพาประเทศได้จริงแต่ไม่ใช่คุยโม้โอ้อวด เหมือนกับคนที่สืบทอดอำนาจ คือตัวเองไม่มีกึ๋นตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถดีพอ
นะครับแต่ก็ใช้วิธีการอย่างที่ผมว่านะครับใช้กำลังบ้าง
นะใช้กำลังบ้าง ใช้ วิธีการที่ อะไร เหมือนกับว่าเกิดก่อนนะ นะซึ่งมันไม่ใช่ละโลกปัจจุบันต้องแข่งขันกันอย่างนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นคุณแพทองธารก็หยิบมาพูดกันผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ รายการเราเป็นรายการเปิดรายการประชาธิปไตยเห็นอย่างไรแล้วก็พูดอย่างนั้นไม่เป็นปัญหาหรอกครับ นะแต่จะไปใส่ร้ายป้ายสีว่าใคร นะจะไปใส่ใส่ร้ายป้ายสีว่าใครแล้วก็สำคัญถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่อีกเจ็ดปีวันนี้เขาเชียร์ไปตั้งพรรคใหม่นี่กล้าไหมล่ะ ขนาดพ่อค้าแป้งยังเอาชนะไม่ได้เลยจะบริหารประเทศได้ยังไงพลเอกประยุทธ์ <laughs> ไม่ใช่พ่อค้าแป้งธรรมดานะครับ ตัวเองมีอำนาจด้วย นะยศก็มากกว่าตำแหน่งก็มากกว่าให้จะว่าพวกเนี่ยเอานี้เอาแน่ไม่ได้นะพวกนะครับ นะแต่สุดท้ายแพ้พ่อค้าแป้ง นะไม่ได้ดังใจ เมื่อลอยแล้วคราวนี้ <laughs> อันนี้ความคิดของผมนะครับเหมือนลอยจริงหรือเปล่าไม่ทราบหรอกนะเท่าที่เห็นเนี่ยนะ smart แหมทำเดิน smart ปรากฏว่าภาษาเขาเรียกว่าซุ่มซ่ามสะดุดโพเดียมหัวเกือบคอมเมนต์เนาะอันนี้ไม่ได้มาล้อนะครับไม่ได้มาล้อแต่ว่ามันเป็นภาพอย่างนั้นจริงๆนะแต่สังคมก็ก็มาล้ออยู่มากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการไปบอกว่าเป็นไม่รู้จักน้องอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือประยุทธ์เสียเองนะครับ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะอย่าเอาอารมณ์ นะอย่าเอาอารมณ์ความเกลียดชัง คนที่จะเป็นผู้นำประเทศต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ด้วยนะครับ ต้องมีวุฒิภาวะหลายๆอย่างวุฒิภาวะทางอารมณ์วุฒิภาวะในการคิด นะวุฒิภาวะในการแสดงหรือการนำเสนอ นะไม่ใช่ถามมาปุ๊บตอบโอ้ยไม่รู้จักเขาเป็นใครอันนี้เขาเห็นชัดเจน นะครับว่าความจริงคือคุณรู้ไงคุณตะแบง แล้วบอกว่าไม่รู้เนี่ยสังคมก็ต้องเอามาพูดถูกไหมฮะ สะดุดโพเดียมแทนที่จะบอกโอ้ขอโทษด้วยครับ นะ เอ่อมันก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ นะผมก็เหนื่อยผมทำงานมากก็อธิบายไป แต่เอาไปเอามาบอกว่าอย่าเอาภาพนี้ไปออกนะถ้าเอาถ้าเอาไปออกมีเรื่องเห็นไหมฮะอันนี้คือวุฒิภาวะเรื่องอารมณ์และการพูดและการนำเสนอ เขาถึงบอกว่าแล้วถ้าวุฒิภาวะระดับนี้คุณจะอยู่นานขนาดไหนไม่มีทางหรอกครับ คุณสมชัยใช่ไหม คุณสมชัยบอกว่าถ้าพูดถึงว่าประสบการณ์เนี่ยนะ ประยุทธ์มากกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ผมว่าไม่จริงหรอกครับไม่แน่ฮะอย่าไปเทียบกันอย่างนั้น ประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดก่อนเป็นผบ.ทบ.มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเจ็ดปี ไม่ได้แปลว่ามีประสบการณ์อะไรมากกว่าเขานะครับประสบการณ์มีหลายรูปแบบ ประสบการณ์การเป็นทหารนะได้ประสบการณ์การเป็นราชการอาจจะได้เพราะเขาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นราชการอีกฝ่ายหนึ่งเป็นราชการประสบการณ์ราชการก็ต่างกันแต่ประสบการณ์ในเรื่องการคิด การแสดงวิสัยทัศน์หรือการนำพาประเทศไปข้างหน้าอันนี้ไม่แน่หรอกครับ นะประยุทธ์มันอยู่มาเจ็ดปีนำพาประเทศไปตรงไหนล่ะครับลงเหวลงทุกวันทุกวันไม่ใช่เหรอจริงหรือเปล่าล่ะ วันนี้ดูที่น้ำมันราคาเท่าไหร่ล่ะครับขึ้นมาอีก ผักตอนนี้นะฮะเขาโวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองผักก็แพงของก็แพงน้ำมันก็แพง สตังก็ไม่มี อันนี้จะเปิดวันพรุ่งนี้ นะจะเปิดประเทศวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็ยังกังวลเรื่องโควิดกันอยู่อีกเยอะแยะมากมายยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เข็มสามจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยครับ บูสเตอร์ของคุณเนี่ย แล้วหลังจากเปิดประเทศไปแล้วเปิดอะไรต่อมีอะไรแล้วไม่ใช่ไม่อยากให้เปิดนะครับเปิดแต่มาตรการต้องดีกว่านี้ แต่พอเปิดปั๊บจะเกิดโควิดระบาดหนักขึ้นมาอีกเนี่ยจะรับไหวไหมครับตอนนี้บางคนป่วยตอนนั้นแสนกว่าอยู่ไม่ใช่เหรอครับถูกไหมฮะ น่ะเตียงพอหรือไม่พอ นะคนเขาอยากให้เปิดโดยหลักนะครับโดยหลักเพราะว่า ที่ผ่านมาสองปีเนี่ยทำมาหากินอะไรไม่ได้ยากจนลงทุกวัน และคุณเปิดวันนี้กับแทนที่จะเปิดไปสองปีที่แล้วนะครับวันนี้ประเทศชาติเสียหายไปขนาดไหนแล้วอ่ะ จากการปิดประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปิดร้านปิดบ้านปิดเมืองติดอะไรไม่อะไรนะครับแต่วันนี้บอกว่าจะเปิดและเปิดในขณะเดียวกันบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นก็โยนให้ประชาชนรับผิดชอบกันแล้วกัน เอ้า แล้วคุณจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมล่ะครับ ถูกไหมฮะ จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมก็ลาออกไปสิ ก็ให้คนอื่นมาเป็นที่เขาสามารถรับผิดชอบแทนประชาชนได้ ไม่ใช่ไปโยนความรับผิดชอบบอกถ้ามันเกิดหรือมันเพิ่มขึ้นก็ต้องโยนให้ประชาชนเอ้า พูดแบบ อะไรล่ะครับ ถูกไหมฮะมันไม่ใช่เป็นผู้นำไง อันนี้แหละคือปัญหาที่ผมบอกว่าถ้าไปเทียบบอกว่าใครมีประสบการณ์มากกว่าใคร อันนี้ผมก็ขอเถียงคุณสมชัยนะครับ นะขอเถียงคุณสมชัยเรื่องประสบการณ์เนี่ยผมว่าและสำคัญเนี่ยกับประสบการณ์เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะนำพาประเทศไปได้ทุกเรื่องนะครับประสบการณ์คนไม่เหมือนกัน ผมถามว่าวันนี้ประเทศไทยจะต้องเดินหน้าแบบไหนต้องเดินหน้าเพื่อให้ทันโลกซึ่งเป็นโลกาภิวัตน์ โลกที่มันไร้พรมแดน โลกในวิคิตของคนรุ่นใหม่ต้องมีหลายเจนผสมกัน ประยุทธ์จันทร์โอชามีอยู่เจนเดียว และอาจจะเป็นเจนพิการด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ใช่ไหมเจนหกสิบหก แล้วก็อาจจะเป็นเจนพิการน่ะ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะแต่คนรุ่นใหม่เขาศึกษาเจนรุ่นเก่าได้ประสบการณ์เนี่ย นะครับแล้วประสบการณ์นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชามีอะไรล่ะครับ ไปดูแลสบค ถามว่าล้มเหลวไหมล่ะครับท่านผู้ชมตอบเองดีครับล้มเหลวไหมแก้ปัญหาโควิดล้มเหลวไหมแก้ปัญหาเศรษฐกิจล้มเหลวไหมแก้ปัญหาสังคมล้มเหลวไหมแพ้พ่อค้าแป้งก็ล้มเหลวแล้วครับ มีแต่ขจัดแป้งปราบปรามยาเสพติดอันนี้แพ้กระทั่งพ่อค้าแป้งก็ล้มเหลวแล้วครับ ประสบการณ์ด้านการเมืองล้มเหลวไหมครับก็ล้มเหลวครับแล้วจะไปชนะเขาตรงไหนล่ะครับ จะเอาอะไรไปชนะเขาล่ะครับอันนี้คือวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมานะไม่ต้องอ้อมค้อมกัน ครับอันนี้ก็ จุดประกายให้คิดกัน นะครับผลจะออกมาคือหลังการเลือกตั้งครับ นะหลังการเลือกตั้งเราจะเห็นภาพว่าสรุปแล้วนะครับเขาจะเลือกประยุทธ์ หรือเขาจะเลือกประชาธิปไตย โพลออกมาเท่าไหร่นะเลือกประยุทธ์ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อะไรนะ political ใช่ไหมโพลอะ โพลทางการเมืองอะ เลือกประยุทธ์อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้น่าจะเป็นไปได้ นะจะไม่มีเลือกเลยคงเป็นไปไม่ได้ครับคนชอบเผด็จการก็มีอยู่ก็มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอฮะ เอ่อถ้าเป็นโพลแบบอะไรซุปเปอร์โพลที่บอกประยุทธ์มาเท่าไหร่นะ โอ้ยห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ยุบสภาไปดิครับเลือกตั้งใหม่จะปล่อยให้กระแสประยุทธ์ดาวตกไปเรื่อยๆ นะอันนี้แค่กระแสคุณอุ๊งอิ๊ง นะออกมาปึ้งเดียวครั้งเดียวประยุทธ์ นะฮะ เซสะดุดโพเดียมแล้วอ่ะ บวกหมัดธรรมนัสเข้าไปอีกอ่ะไม่เหลือเลยไม่เหลือจริงๆ ครับอ่ะวันนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ เป็นเรื่องที่ เป็นข่าวคราวกันเรื่องการละสังขารของผู้หญิงท่านหนึ่งนะวัยสี่สิบเก้าปี นะวัยสี่สิบเก้าปีเมื่อกี้ผมพิมพ์เป็นสี่สิบปีมั้งเออพิมพ์ผิด นะเดี๋ยวจะแก้เป็นสี่สิบเก้าปีคือการละสังขาร จากกรณีหญิงท่านหนึ่งนะครับไม่เอ่ยนามกันละกัน ที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนัก สำนักสงฆ์อะไรนะ ป่าหันป่าหันน่ะ นะอยู่ตำบลบ้านจี๊ดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดร โดยมีพระท่านหนึ่ง นะครับพระสุมิตร เป็นเจ้าสำนัก นะอันนี้ไม่ได้เป็นวัดนะเป็นเจ้าสำนัก ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปมีความเชื่อ บอกว่าจะต้องมีการสร้างโลงแก้ว แล้วก็จะละสังขารความจริงคือเมื่อวานนี้ นะเมื่อวานนี้จะมีการละสังขารโอ้โหสื่อก็ไป ป่านนี้คงเต็มหมดแล้วครับ นะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานไปสังเกตการว่าจะมีการละสังขารจริงหรือไม่ แล้วก็หญิงคนนี้ก็บอกว่าถ้าละสังขารไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ไปบรรจุไว้ใน นั่นแหละครับโรงแก้วนั่นแหละ แล้วท่านก็จะไปบรรลุธรรมถ้าบรรลุธรรมแล้วนะฮะก็จะกลายไปสู่นิพพาน ร่างกายจะไม่เน่าเปื่อย นะร่างกายจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดนะครับ ว่าเรื่องอย่างนี้จะเชื่อหรือไม่เพียงใด นะพอครบอายุ สี่สิบเก้า บอกว่าจะละสังขารเอาละลูกๆก็ต้องเป็นห่วงเป็นเรื่องธรรมดานะครับแม่จะละสังขารแต่ก็ห้ามแม่ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับเรื่องความเชื่อแต่ก็ต้องไปดูว่าการละสังขารเนี่ยเป็นไปตามหลักของพุทธศาสนาหรือไม่นะฮะ <laughs> สมมติว่านอนโดยไม่กินข้าวนะฮะ นะหรือว่ากั้นหายใจ แล้วปล่อยให้เสียชีวิตอันนี้ก็เป็นการฆ่าตัวตายนะครับ กระทำอัตวิบากกรรมได้โดยการกลั้นหายใจ นะอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ว่าก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนละครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไปสร้างความเชื่อประเภทอย่างนี้ อย่างพระสุมิตรเองเนี่ยครับเห็นว่าเจ้าคณะอำเภอก็บอกว่าให้กลับสำนักเก่าแล้วไม่ให้อยู่สำนักสงฆ์ละสำนักสงฆ์นั้นไม่เอาแล้วปิดแล้ว นะกลับไปอยู่ที่เก่าแล้วก็ห้ามออกจากจังหวัด เพราะพระสุมิตรนี่จะมาอะไรนะจะมารับเหมือนกับขออภัยนะครับจะมารับศพอะ ของ ผู้หญิงท่านท่านนี้ นะแต่เขาไม่ออกจากวัดขับรถออกมาแล้วล่ะนะครับนั่งรถออกมาแล้วสุดท้ายกลับใจกลับไปที่เก่า คือความเชื่ออย่างนี้ต้อง แม่นะครับต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลจริงๆนะ นะครับแต่ว่าเราก็ไปห้ามความเชื่อของคนไม่ได้ เรื่องการไปสู่นิพพานเนี่ยโอ้นะครับไม่ใช่เรื่องใกล้ๆนะครับเรื่องไกล ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องใกล้ๆนะ ที่จะไปนั่งวิปัสสนาอยู่สำนักสงฆ์ แล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าโอ้ยนี่นะครับเราบรรลุธรรมแล้วการบรรลุธรรมนี่ธรรมะคือธรรมชาตินะครับพุทธเจ้าสอนเรื่องของความเป็นจริง นะผมนี่จบปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยาที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ นะครับก็ศึกษาหลักธรรมอยู่บ้างพอสมควรนะครับก็ได้ไม่ได้เก่งเท่าพระหรอกครับก็รู้เท่าที่จะรู้หลักของความเป็นจริงหลักพุทธศาสนาหลักทางจิตวิทยา นะฮะก็ บอกว่าร่างกายจะไม่เน่าเปื่อยถ้าเกิดเสียชีวิตไปแล้วร่างกายมันเน่าเปื่อยจะทำไงล่ะครับ ถูกไหมฮะ <laughs> ก็เป็นความเชื่อ นะอันนี้คอยบอกว่าวันนี้ นะเราก็จะเห็นนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ออกไปก่อนว่ามันจะจริงหรือมันจะเท็จอย่างไรก็คอยติดตามแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะในความเชื่อของผม ไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับ นะอย่าไปหลงเชื่อ พระที่ชี้นำไปถึงขนาดนั้นนะครับ นะพระที่ชี้นำไปถึงขนาดนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อถึงขนาดนั้นเลย นะอย่าไปหลงเชื่อถึงขนาดนั้นนะครับชีวิตหนึ่งชีวิตมีความหมายนะครับเราจากไปลูกเต้าญาติพี่น้อง นะครับก็ยังห่วงหาอาทรยังเป็นความทุกข์อีกเยอะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การละสังขารก็คอยติดตามในวันนี้ผมก็ลึกๆผมก็แอบๆดูอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะจริงไหมเนาะแต่ใจลึกๆก็ไม่เชื่อแล้ว นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ครับสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ก็เอาสองเรื่องเด่นๆเนี่ยแหละครับเอามาพูดมาคุยกันเนาะนะครับคงจะท่านผู้ชมมีอะไรบ้างไหมครับขออนุญาตดูนะ ใครสอนแบบนั้นผิดพระธรรมวินัยต้องปาราชิก <laughs> นี่มาถึงพระนะฮะพระ <laughs> เออนะครับก็ท่านผู้ชมก็เขียนแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับสำหรับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับรายการเราเป็นรายการที่พูดแบบตรงๆนะครับอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะคุณไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้บ้างหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เข้าข้างหรอกครับผมเข้าข้างอย่างเดียวคือเข้าข้างความถูกต้องของบ้านเมือง ผมเข้าข้าง ความเป็นไปได้ ของการเป็นผู้นำประเทศ เพราะวันนี้มันถูกพิสูจน์มาเจ็ดปีแล้วเราอยู่ไม่ได้จริงๆมันอยู่ไม่ไหวจริงๆถ้าตราบใดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่เราก็อยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบไม่มีความหวังอยู่กันแบบไม่มีความแน่นอนอยู่กันไม่รู้ว่าโควิดจะแก้แบบไหนที่แท้จริงจะแก้แบบไร อยู่โดยไม่รู้ว่าโควิดจะระบาดหรือไม่ระบาดไปตายเอาดาบหน้าทั้งหมด อยู่แบบไม่รู้ว่าความเสี่ยงในชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเราจะ สมมติว่าใครเป็นโควิดเข้าไปเนี่ยใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นไปได้ไหมหลังเปิดประเทศแล้วจะมีโรงพยาบาลหรือจะกลับไปเหมือนเดิมที่ไปรอเตียงรอคิวกันหน้าห้อง มันอยู่กันแบบ แบบไม่มีความหวังหรือไม่มีความแน่นอนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ประเทศไทยหรือประเทศใดก็แล้วแต่อยู่แบบ เขาเรียกว่าเคว้งคว้างอ่ะ อยู่แบบไม่มีหลักอะไรเลยนะครับ ผู้นำประเทศอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะคืนเมื่อไหร่ก็คืนอยากจะเสียใจก็เสียใจอยากจะดีใจก็ดีใจอยากจะร้องเพลงฮึมเพลงฮัมเพลงก็ฮัมเพลง อยากจะเครียดก็เครียดอยากจะด่าก็ด่าอยากจะเฟี้ยงอะไรก็เฟี้ยง ถ้าถ้าเราอยู่ภายใต้ผู้นำประเภทอย่างนี้มันก็คือการอยู่แบบเคว้งคว้าง ไม่มีหลัก นะครับไม่มีหลัก นะครับก็เป็นความเห็นนะครับสำหรับผู้ชมจะคิดอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาวันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาในการพูดคุยแบบสบายๆตามประสาวันอาทิตย์ นะใส่เสื้อคอกลม นะแบบง่ายๆ นะมาพูดมาคุยกันแบบกันเองนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็นทุกท่านที่ติดตามทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับจะใช้ดุลพินิจการแชร์ในเรื่องอย่างนี้เพื่อบรรยากาศสบายๆกันบ้างในทางการเมืองแต่ปีสาระนะครับเอาสาระมาคุยกัน ครับขอบคุณครับผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ